เรื่องราวเกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลีย เมื่อจูเนียร์เด็กหนุ่มวัย 19 ปี ถูกส่งตัวเข้าไปในคุก จูเนียร์เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่แตกแยก พอย้ายออกจากบ้าน เขาก็เริ่มทำผิดกฎหมาย สุดท้ายจูเนียร์ก็ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 6 เดือน จากความผิดเล็กๆ น้อยๆ ที่นี่เขาได้พบกับเพื่อนร่วมห้องที่มีชื่อว่าเอริก ทั้งสองคนไม่ได้คุยอะไรกันเลย แต่เอริกก็ดูเหมือนกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง วันเวลาผ่านไป จูเนียร์ก็เริ่มปรับตัวได้กับชีวิตในคุก เขามักจะสังเกตแบรนแดนซึ่งเป็นอาชญากรตัวพ่อ เล่นหมากรุกในช่วงพักกลางวัน แบรนแดนเองก็รู้ตัวและคอยจับตาดูจูเนียร์อยู่เช่นกัน แบรนแดนมักจะติดต่อกับนักธุรกิจที่มีชื่อว่าแซม และทำเหมือนว่าพวกเขากำลังเล่นหมากรุกกันผ่านทางโทรศัพท์ แต่จริงๆแล้ว พวกเขากำลังวางแผนการอะไรบางอย่างอยู่ บ่ายวันหนึ่งในช่วงพักกลางวัน จูเนียร์เดินผ่านแบรนแดนที่กำลังเล่นหมากรุกอยู่ เขามองไปที่กระดาน และเห็นโอกาสทำ checkmate จูเนียร์จึงได้ให้คำแนะนำกับแบรนแดน แม้ว่าแบรนแดนจะประทับใจในความฉลาดของจูเนียร์แต่เขาก็ไม่พอใจนักที่ถูกละเมิดความเป็นส่วนตัว ต่อมาจูเนียร์ก็พบว่าเอริกมักจะถูกเดฟ ซึ่งเป็นขาใหญ่ของที่นี่ ลากตัวไปทำร้ายร่างกายในห้องน้ำเป็นประจำ นักโทษคนอื่นที่เห็นก็ทำเป็นเมินเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนหนึ่ง ในตอนที่นักโทษกำลังกลับเข้าห้องขัง จูเนียร์เห็นว่าเอริกกำลังติดใบมีดโกน เข้ากับด้ามแปรงสีฟัน จูเนียร์คิดว่าเอริกคงจะอยากต่อสู้กับการถูกรังแก แต่พอรุ่งเช้า จูเนียร์ก็พบว่าเอริกนั้นกำลังนอนจมกองเลือด เขารู้ทันทีว่ามีดโกนไม่ได้เอาไว้จัดการกับเดฟ จูเนียร์รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้ว หลังจากที่เอริกได้จากไป เดฟและแก๊งของเขาก็หันมาเพ่งเล็งจูเนียร์แทน คืนหนึ่ง ขณะที่จูเนียร์กำลังเดินกลับห้องขัง เดฟและพรรคพวกก็เตรียมจะเล่นงานเขา แต่ยังโชคดีที่แบรนแดนและลูกน้องของเขา ที่ชื่อว่าสเตอร์โลกับเมิร์ฟเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน จากนั้นแบรนแดนก็เรียกให้จูเนียร์เข้าไปคุยกับเขาที่ห้อง แบรนแดนเริ่มต้น โดยการสอนให้จูเนียร์รู้ซึ้งถึงความโหดร้ายในคุก และต้องคิดเอาไว้เสมอว่า อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น หรือไม่ก็ต้องเตรียมตัวมีเรื่องเอาไว้ แต่เนื่องจากจูเนียร์ไม่มีกำลังพอจะต่อสู้ด้วยตัวเอง แบรนแดนเลยเสนอว่าเขาจะคุ้มครองจูเนียร์ตลอดเวลาที่เขาอยู่ที่นี่ แต่หลังจากจูเนียร์ออกจากคุกไปแล้ว จูเนียร์จะต้องทำงานให้กับเขา พอได้ยินแบบนั้น จูเนียร์ก็ขอเวลาคิดเรื่องนี้ 2-3 วัน ต่อมาเดฟและพรรคพวกก็มาดักรอจูเนียร์และลากเขาไปที่ห้องน้ำแต่แบรนแดนกับลูกน้องก็โผล่มาช่วยจูเนียร์ได้ทันเวลา แบรนแดนนั้นจัดหนักเดฟไปชุดใหญ่ ก่อนจะโยนเขาลงมาจากชั้น 2 เพื่อเป็นการปิดฉากชีวิตเจ้าพ่อของเดฟไปตลอดกาล หลังจากเหตุการณ์นี้จูเนียร์ก็ตอบรับข้อเสนอของแบรนแดน หลังจากที่จูเนียร์ออกมาจากคุก เขาจะต้องไปที่บ้านของแซม ซึ่งเป็นนักธุรกิจ แซมจะหาที่พักและอาวุธให้กับเขา จูเนียร์จะต้องใช้มันไปจี้เฮลิคอปเตอร์ ให้มาจอดที่คุก เพื่อพาแบรนแดนกับพรรคพวกหนีออกไป หลายเดือนต่อมา วันแห่งอิสรภาพของจูเนียร์ก็มาถึง เขาไปที่บ้านของแซม และแซมก็ให้จูเนียร์ไปพักที่อพาร์ตเมนต์ริมชายหาด พร้อมกับเอากระเป๋าของแบรนแดนให้เขา พอจูเนียร์ไปถึงที่อพาร์ตเมนต์เขาก็ตื่นตาตื่นใจกับวิวทิวทัศน์ที่อยู่รอบๆ พอจูเนียร์เปิดกระเป๋าดูก็ได้พบกับพาสปอร์ตปลอม เสื้อผ้าและปืนพก คืนนั้น สาวสวยที่ชื่อว่าทีชาได้มาที่ห้องของจูเนียร์ ทีชานั้นเป็นเด็กของแซม เธอได้นำเงินสดและโทรศัพท์มือถือให้กับจูเนียร์เพื่อใช้รับคำสั่งต่างๆ จูเนียร์นั้นโดนความสวยของทีชาตกเข้าไปเต็มๆ แต่ว่าทีชานั้นก็จากไปทันทีหลังจากที่เธอทำหน้าที่ของเธอเสร็จ วันต่อมาจูเนียร์ได้ไปที่รถบ้านของวิลสันตามคำสั่งของแบรนแดน วิลสันนั้นเป็นทหารปลดประจำการ เขาได้ให้อาวุธสงครามรุ่นล่าสุด และสอนวิธีใช้งานให้กับจูเนียร์ จากนั้นจูเนียร์ก็ไปที่บริษัททัวร์ท้องถิ่น ซึ่งรับจองเที่ยวบินเฮลิคอปเตอร์ให้กับนักท่องเที่ยว ระหว่างที่กำลังบิน จูเนียร์ก็หยิบปืนออกมาจี้นักบิน และบังคับให้เขาเปลี่ยนเส้นทางไปที่คุก ขณะเดียวกัน แบรนแดนกับลูกน้อง ได้ใช้มีดจับผู้คุมเป็นตัวประกัน และบังคับให้เขาเปิดประตู เพื่อทำการหลบหนี ไม่นานนัก จูเนียร์ก็โผล่มาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ พวกเขาบินไปลงจอดที่เหมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งมีรถของแซมจอดอยู่ นักบินถูกปล่อยตัวไป โดยไม่ได้รับอันตรายใด ๆ จากนั้นทุกคนก็ขึ้นรถเพื่อเดินทางไปยังเซฟเฮาส์ของแซม ระหว่างทางพวกเขาแวะกินอาหารกลางวัน และในตอนที่เมิร์ฟเดินออกไปซื้อขนม วิทยุก็รายงานข่าวการแหกคุกออกมา ผู้ประกาศข่าวบอกรายชื่อนักโทษหลบหนี และประวัติอาชญากรรมของพวกเขาทุกคน พอแบรนแดนกับสเตอโร่รู้ว่าเมิร์ฟถูกจำคุกจากคดีทำร้ายร่างกายเด็กผู้หญิง พวกเขาก็รู้สึกเหมือนโดนหักหลัง ที่เมิร์ฟปิดบังเรื่องน่ารังเกียจแบบนี้เอาไว้ พอเมิร์ฟกลับมาที่รถ แบรนแดนก็อัดเมิร์ฟจนสลบ และทิ้งเขาเอาไว้ที่ข้างถนน จากนั้นทั้ง 3 คนก็เดินทางต่อไปยังอพาร์ตเมนต์ริมชายหาดของแซม สเตอโร่นั้นชอบความหรูหราของที่นี่มาก แต่แบรนแดนกลับเห็นต่าง เขาคิดว่าอพาร์ตเมนต์นี้เปิดโล่งจากทุกด้าน พวกเขาจะถูกโจมตีได้ง่ายๆ ทุกคนจึงตัดสินใจเดินทางต่อไปยังคฤหาสน์ของแซม ที่นี่พวกเขาได้ประชุมแผนการใหม่ และภารกิจต่อไปก็คือ การขโมยทองคำบริสุทธิ์จากเมืองที่อยู่ชานเมืองคากัวลี แซมนั้นวางแผนเอาไว้หมดแล้ว โดยจะให้พวกเขาปลอมตัวเป็นช่างไฟเข้าไป หากภารกิจนี้สำเร็จ แซมจะจ่ายเงินให้คนละ2 ล้านดอลลาร์ พอได้ยินแบบนั้น แบรนแดนก็ตอบรับข้อเสนอนี้ทันที คืนนั้นจูเนียร์ได้พบกับทีชาอีกครั้งในคฤหาสน์ เขาตามเธอไปที่สระว่ายน้ำและพยายามจะเข้าไปคุยด้วย แต่จู่ๆจอชหลานชายของแซมก็เข้ามาแทรกและผลักจูเนียร์ตกน้ำ จูเนียร์ที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็พยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด ทีชาเห็นแบบนั้นก็เลยกระโดดลงไปช่วยเขาขึ้นมา จูเนียร์นั้นโกรธมากแต่แบรนแดนก็เข้ามาห้ามเอาไว้จนทำให้จูเนียร์นั้นรู้สึกอับอายเขาจึงได้ออกไปเดินเล่นทีชานั้นขับรถตามมาและชวนเขาไปกินอาหารจีนด้วยกันระหว่างทานข้าวจูเนียร์ก็ถามทีชาว่าทำไมเธอถึงมาอยู่กับคนแก่แบบแซมได้ทีชาเองก็ไม่ได้ดูต้องการเงินขนาดนั้นทีชาเลยบอกว่าผู้หญิงคนสุดท้ายที่พยายามหนีจากแซมเธอถูกไล่ล่าและฆ่าตายอย่างโหดร้ายเช้าวันถัดมาแบรนแดนยังคงโกรธจูเนียร์เรื่องเมื่อคืนเขาไม่พอใจที่จูเนียร์ปล่อยให้เรื่องผู้หญิงมารบกวนสมาธิของเขาจากงานสำคัญบ่ายวันนั้นทุกคนย้ายไปซ่อนตัวที่สถานที่ใหม่ซึ่งแซมเตรียมเอาไว้ให้มันเป็นที่ลับตาคนแถวชานเมืองคานกัวลีแบรนแดนกับจูเนียร์เดินทางไปที่เหมืองเพื่อสำรวจสถานที่และวางแผนสำหรับการปล้นพอวันปล้นมาถึงทุกคนรวมถึงจอชก็ปลอมตัวเป็นช่างไฟเข้าไปในเหมืองทองสตีฟซึ่งเป็นนักแข่งรถเขาได้ standby รออยู่ที่ด้านนอกเพื่อพาทุกคนหนีอีกทั้งยังคอยเฝ้าระวังตำรวจให้กับเพื่อนๆด้วยจูเนียร์นั้นคลานเข้าไปในท่อระบายอากาศจนได้ไปโผล่ที่ห้องแปรรูปทองคำเขากระโดดลงมาและใช้ปืนจ่อไปที่พนักงานทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเปิดสัญญาณเตือนภัยพอแบรนแดนมาถึงเขาก็สั่งให้พนักงานทำการหลอมทองคำแท่งทันทีทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผนแต่แล้วจอร์จก็เกิดตกใจจนเผลอไปยิงพนักงานคนหนึ่งเข้าที่ขาแบรนดอนนั้นโกรธมากจึงต่อยหน้าจอร์จไปหนึ่งหมัดไม่นานนักสตีฟก็รายงานว่าตำรวจนั้นมาถึงแล้วแบรนดอนกับเพื่อนๆจึงรีบขนทองขึ้นรถและเริ่มแผนการหลบหนีทันทีพวกเขาปลอมตัวเป็นพนักงานเหมืองจากนั้นก็ใช้ตัวประกันเป็นโล่และหาทางขับรถหนีออกมาจากเหมืองได้สำเร็จแต่ทางตำรวจก็เรียกกำลังเสริมออกไล่ล่าพวกเขาจังหวะที่กำลังหนีออกจากเขตคานกัวลีกระสุนนัดหนึ่งได้พุ่งเข้าใส่ท้องของสเตอโร่จนเขานั้นได้รับบาดเจ็บการไล่ล่าเป็นไปอย่างดุเดือดแต่สตีฟก็ใช้เล่ห์กลจนทำให้รถตำรวจหลายคันพุ่งชนกันสเตอโร่รู้ว่าตัวเองคงจะไม่รอดแล้วจึงขอร้องให้แบรนแดนเอาส่วนแบ่งของเขาไปให้กับลูกสาวเพื่อนๆรู้สึกเศร้ากับการจากไปของสเตอโร่แต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องเดินหน้าต่อไปพวกเขาเอารถไปซ่อนไว้ในรถบรรทุกและเดินทางต่อไปยัง safe house แซมสั่งให้กำจัดรถทิ้งเพื่อทำลายหลักฐานแบรนแดนกับจูเนียร์จึงได้ขับรถไปในที่ห่างไกลและเผามันทิ้งพร้อมกับร่างอันไร้วิญญาณของสเตอโร่ตอนกลับทีชาได้ส่งข้อความมาเตือนจูเนียร์ว่าแซมกำลังจะหักหลังพวกเขาทั้งสองคนจึงไปที่หลุมศพแห่งหนึ่งซึ่งแบรนแดนได้ซ่อนเงินเอาไว้พวกเขารู้ว่าแซมตั้งใจจะไปขายทองที่เมืองเมลเบิร์นทั้งคู่จึงเก็บกระเป๋าและขึ้นรถไฟไปที่นั่นทันทีบนรถไฟ จูเนียร์ได้พบกับทีชาและทั้งสองก็ลงเอยด้วยการทำภารกิจร่วมกันในห้องน้ำพอถึงเมลเบิร์นพวกเขาก็เข้าเช็คอินที่โรงแรมราคาถูกเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตอย่างไรก็ตามแบรนแดนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของจูเนียร์กับทีชาในตอนที่ทีชาออกไปซื้ออาหารแบรนแดนก็เตือนจูเนียร์ว่าทีชาอาจเป็นอุปสรรคสำหรับแผนการในอนาคตเพื่อให้แน่ใจว่าเส้นทางของพวกเขายังราบรื่นอยู่แบรนแดนเสนอจะให้เงินกับจูเนียร์มากขึ้นถ้าเขายอมตัดขาดกับเธอแต่ทีชานั้นก็บังเอิญมาได้ยินเข้าพอดีเธอเสียใจมากและวิ่งออกไปด้วยความโมโหจูเนียร์จึงวิ่งตามไปอธิบายแต่ทีชาก็เตือนจูเนียร์กลับมาว่าเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นจูเนียร์เองก็อาจจะถูกแบรนดอนเขี่ยทิ้งเหมือนกันขณะเดียวกันเวนมือปืนที่แซมส่งมาได้แกะรอยจนไปพบกับแบรนแดนเวนบอกว่าแซมนั้นตั้งค่าหัวของแบรนแดนเอาไว้แล้วแต่แบรนแดนก็พยายามโน้มน้าวว่าแซมนั้นกำลังหลอกใช้เขาและแบรนแดนเองก็ยินดีจ่ายเงินให้เวนมากกว่าที่แซมให้เวนได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงเช้าวันต่อมาจูเนียร์กับแบรนแดนก็ไปยังสถานที่ซื้อขายทองพวกเขาเห็นจอร์จส่งกระเป๋าให้กับ dealer ทันใดนั้นเองเวนก็ขับรถบรรทุกมาชนจอร์จและฆ่าลูกน้องไปอีกหลายคนแบรนแดนไม่รอช้าเข้าไปจัดการกับคนที่เหลือและแย่งกระเป๋ากลับมาได้จากนั้นแบรนแดนกับจูเนียร์ก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของแซมแบรนแดนยิงแซมไป2นัดที่ท้องและสามารถปิดบัญชีแค้นได้สำเร็จต่อมาแบรนแดนกับจูเนียร์ก็เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งขณะที่แบรนแดนกำลังซ่อนกระเป๋าที่ใต้เตียงจูเนียร์ก็ขอตัวออกไปข้างนอกเขาออกไปส่งที่อยู่โรงแรมและกุญแจห้องให้กับทีชาจากนั้นทั้งคู่ก็ไปซื้อเรือและวางแผนหลบหนีออกนอกประเทศเช้าวันต่อมาแบรนแดนกับจูเนียร์ออกเรือไปด้วยกันและก็เหมือนกับที่ทีชาเคยเตือนเอาไว้แบรนแดนหักหลังจูเนียร์โดยให้ส่วนแบ่งเขาเพียงเล็กน้อยแต่หลังจากที่จูเนียร์ได้ใช้ชีวิตอยู่กับอาชญากรตัวพ่อมานานเขาเองก็เรียนรู้กลอุบายมามากมายเช่นกันจูเนียร์บอกว่าเขาให้ที่อยู่โรงแรมกับทีชาและเธอก็แอบเอาทองไปซ่อนไว้แล้วที่อยู่ในกระเป๋ามีแต่ก้อนหินเท่านั้นพอแบรนแดนรู้ก็โกรธมากเขาลากจูเนียร์ลงไปในน้ำเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ก็มีเพียงแบรนแดนเท่านั้นที่โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำได้เพราะจูเนียร์นั้นว่ายน้ำไม่เป็นแบรนแดนเลยโดดไปช่วยเด็กหนุ่มขึ้นมาบนเรือในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าจูเนียร์นั้นเป็นฝ่ายชนะจูเนียร์สัญญากับแบรนแดนว่าเขาจะส่งส่วนแบ่งของแบรนแดนมาให้จากนั้นจูเนียร์ก็ลงเรือเล็กมุ่งหน้าไปยังชายฝั่งหลังจากแยกย้ายกันแบรนแดนก็กลับไปใช้ชีวิตในโรงแรมแต่วันหนึ่งเขาก็ถูกจับกุมตัวและต้องเข้าไปรับโทษในคุกอีกครั้งเนื่องจากมีผู้หญิงคนหนึ่งจำหน้าของเขาได้แบรนแดนนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเขาเริ่มปลงและยอมรับชะตากรรมของตัวเองหลายเดือนต่อมาแบรนแดนได้รับจดหมายจากจูเนียร์ที่เขียนมาบอกที่ซ่อนของทองซึ่งเป็นส่วนแบ่งของเขา พอรู้แบบนั้นแบรนแดนก็กลับมามีความหวังในชีวิตอีกครั้ง จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ